ครับ <coughs> ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai blogspot.com นะครับ ตรงนี้คือ บริเวณศูนย์นครชัยแอร์ที่กรุงเทพนะครับ นี่ผมเดินเข้ามาจาก ลงรถมาจาก อุดรนะครับ ด้านตรงนี้จะเป็นจุดที่รอผู้โดยสารนะครับ ก็จะเป็น ช่องให้ผู้โดยสารเข้า แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่พักรอนะครับ แล้วก็มี ร้านกาแฟนะครับ มีอะไรต่ออะไรนะครับ นี่ครับ ร้านกาแฟร้านขนมนะฮะ ก็ติดต่อตรงนี้ได้ ครับ ส่วนตรงด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซ้ายมือเป็นห้องน้ำนี้มีแผงหนังสือ ครับ ก็คือผู้โดยสารเนี่ยที่มากรุงเทพเนี่ยสามารถเลือกลง ที่ศูนย์นครชัยแอร์เอง หรือจะไปลงที่หมอชิตก็ได้นะครับ ที่มีขายอาหารเหนือด้วย แล้วก็มีตู้ ATM แต่คิดว่าการเลือกลงตรงที่ศูนย์นครชัยแอร์ที่กรุงเทพเนี่ย จะสะดวกกว่า เพราะว่าไม่ต้องไปฝ่าคนเยอะที่หมอชิตนะครับ ด้านหน้านี้เป็นที่ขายตั๋ว สามารถจองตั๋วโดยสารเครื่องบินหรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ ขึ้นลงรถแท็กซี่ด้านหน้า ก็บริเวณนี้จะอยู่ใกล้ๆกับแยกรัชโยธินครับ หาทางอาจจะมายากนิดนึงลอง ดูในบล็อกนะครับ เคยเขียนข้อมูลเรื่องการเดินทาง ตรงฝั่งตรงข้ามจะเป็น ศูนย์อาหารนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งของนครชัย แล้วก็มีเซเว่นด้วย